แอฟริกา A F R I C A N
ชาวแอฟริกัน
นะเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนที่มึงอ่านภาษาอังกฤษกว่าภาษาไทยแบ่งงานกันอยู่อย่างนี้ได้ใช่ไหมครู
ได้ได้ได้
ไม่ถึงชั่วโมงไง
ไม่ถึงชั่วโมงเลย
ที่ผมจะส่งนักเรียนนะเดี๋ยวเอามาให้
นั่นแหละ
โน้ตมาไหมเนี่ย
I A
ทวีปเอเชีย
P L A N E T
ครับ
N
ถ่ายคลิปพวกนี้ไปใช่ไหม
O N E L I T Y
ยังอีกนี่กี่คนหรอกเนาะสิบกว่าคน
A G E
อายุปี
P R A
บอกว่าน่าจะเสร็จแล้วค่ะกลับ
ปฐมมายัง
G E R M A N Y
เหลืออีกสิบคน
ประเทศเยอรม
ที่ยังไม่ได้สอบ
C O L O M B I A
โอ้
ประเทศโคลัมเบีย
G
สอบอ่าน
M A N Y
ประเทศไม่ใช่เว้ยเฮ้ย
เอาสิ
ไปแล้วถึงนี่แล้ว C O U N T
C O U N T R Y
ประเทศ
C I T Y
เมืองใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
V